วันนี้นะคะเราจะมาทำไส้กรอกชูร์โรสกันนะคะ เป็นเมนูทานเล่นที่ทำง่ายๆในบ้านเลย เราจะมาเริ่มทำกันเลยจ้า ส่วนผสมมีง่ายๆนะคะ เป็นแค่แป้งอเนกประสงค์นะคะ ไข่ไก่ เนยเค็ม เกลือ น้ำตาล อบเชยนะคะ แล้วก็ไส้กรอกจ้า เดี๋ยวเราไปดู ส่วนผสมเสร็จแล้วเรามาเริ่มทำกันได้เลยนะคะ เริ่มก็คือใส่น้ำเปล่าลงไปและเนยเค็มลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะยังไม่ต้องตั้งไฟนะคะ เพียงแค่ใส่ส่วนผสมลงไปเพื่อพร้อมจะให้เขาเนี่ยเข้ากันนะคะ เมนูนี้นะเด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ฟินนะจ๊ะ กินกับอะไรก็อร่อยจ้า เสร็จแล้วนำมาตั้งไฟนะ คนให้เขานะละลายให้เข้ากันเลย ละลายแบบว่าให้เข้ากันแบบนี้ แล้วใส่แป้งสาลีลงไปจ้ะ แป้งสาลีพร้อมกับเกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเขาเริ่มเซ็ตตัวแบบนี้ เรานำลงมาจากเตานะคะ ใส่ไข่ไก่ 3 ฟองจ้ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ จนมันเข้ากันเรียบร้อย เตรียมนำใส่ถุงบีบได้ แล้วเรามาเตรียมไส้กรอกนะคะ เสียบไม้แบบนี้เลย หลังจากเราเตรียมใส่ถุงบีบแล้วนะ เราก็จะมาขึ้นรูปกันจ้ะ ขึ้นรูปคือจับวนแบบนี้เลยค่ะ ใส่ถุงบีบแล้ววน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 จนมิดไส้กรอกไปเลย เสร็จแล้วเรานำไปทอดในกระทะที่น้ำมันร้อนนะคะ แล้วทอดจนเขาเหลืองกรอบนะ นำมาคลุกกับน้ำตาลและอบเชยตามชอบจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ไส้กรอกชูร์โรสแบบนี้เลยนะคะ อร่อยฟินจ้า